สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม เอาล่ะเรามาเปิดเลนกว้างดูกันแบบ วงกว้างๆกัน เรียบร้อยครับเสียนุ เกมเลยครับ ยังไม่ทันขาด พูดยังไม่ทันขาดคำเลย ติดลมซะแล้ว
มันไม่ลงเลย
ดินเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่งหนึ่ง เอาโยกหน่อยเอา โยก เราอยู่กันที่บ้านเกตครับติดกับทางรถไฟเลยในเขตของตำบลตะโกอำเภอห้วยลาดจังหวัดบุรีรัมย์ โครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ เฟสแรกนั้นจบแล้ว นี่คือเฟส2โอ้โห ไปแล้ว เหลืออยู่ก้อนหนึ่งติดข้างกระบะ รถไถเรามีด้วยกัน2คัน ของเสียแม็กแล้วก็ของเสียกุ้ง นะครับ ส่วน6ล้อที่มาวันนี้5คันครับ เสียนุเสียแม็กเสียกุ้งเสียเวย แล้วก็เจ้ายอดอัศวินของตี๋เล็กเองครับ จอดอยู่ อีซูซุล็อกกี้เพียงคันเดียวครับ นอกนั้นเป็นเดก้าทั้งหมดเลย4คัน
ใส่เปรงก่อน
ฮะ
ใส่เปรงรถไถก่อน
อะไรเนี่ย
เปรง
แปลว่าอะไร
แปลว่าน้ำมัน
อ๋อ
เปรงภาษาเขมรต่ำ
เขมรตำ
เขมรกัมพูชาเปรง
แล้วเองเขมรอะไร
เราเขมร
<laughs> นี่คือตูมตามนะครับคนขับสุดหล่อ ทีมงานสายมันกระสังเดิมซึ่งตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น ทีมงานสอจริตลำแล้วครับแบบมีตากระพริบแป๊บๆส่วนเสี่ยวเหวยนั้น กำลังใส่ดินอยู่ กำลังจะใส่ดิน เบิ้ลให้ดูหน่อยดิ อ้าวดูฝั่งนี้ก่อน ดูฝั่งที่เทก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูเสี่ยวเหวย เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม ออกได้หรือเปล่า โอ้สบายสบายครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งข้างในบ่อครับ มีสามช่าอีก จัดไปจัดไป ตูมตาม ดูเสี่ยวเหวยครับ ท่อดังเที่ยวแรก ที่ทำท่อมาครับ รอดไม่รอดรอดไม่รอดเสี่ยวเหวย โอ้ โห ว้าว้า <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด แม่แรงจริงๆครับ เป็นไงเสี่ยหนูหายหรือเปล่า วันนี้รวมตัวทีมงานสายมันเต็มรูปแบบ คัดเฉพาะหัวกะทิมาแล้วครับ ต้นตำรับเลย ใส่ดินอยู่ครับเสี่ยนุ เดี๋ยวรอดูเสี่ยนุออกจะลั่นขนาดไหนดูแต่ละคันสิครับมันลั่นขนาดไหน สองตักออก โอ้ ว่ายังไงตูมตาม ลื่นครับลื่นครับ โอ้ลื่นลื่นลื่น เอารถไถวางผ่านมาแล้วเสียกุ้ง ทำทางอย่างเดียว เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศอีกสักหน่อย เดี๋ยวจะไปเอาเจ้ายอดอัศวินมาลั่นแล้วครับ เอา โยกโยกหน่อย ตูมตามไปใส่ดิน ยังเข้าไม่ถึง อ้าวฝั่งโน้นเรียบร้อย เสียนุติดลม โอ้ ไม่รู้จะดูฝั่งไหนล่ะ เดี๋ยวค่อยออกไปพร้อมตูมตามแล้วกันครับ เอาโอ้เข้าไม่ถึงครับ เข้าไม่ถึง เป็นไงเสวย <laughs> เสวยนี่ปวดหัวเลยครับ
ที่เดียวนั่น
โอ้ไปดูฝั่งนู้นก่อน ถ้าจะมันครับ รถไถสองคันเลย
เอาไปติด
โอ้เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
นี่นู่น
อะไร รถไฟ โว้โว้ตามดักตามดัก โว้โว้มันเสียรถวะล่ะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว สองคันเลยครับโอ้ เอา เอาอีก เดี๋ยว <laughs> เอา โอ้ โหดจริงๆ สุดยอด มันต้องแบบนี้ สุดยอดครับ
เห็นไหมนี่บอกมันเจ็บตรงนี้ลงไปในขอบมองเนาะ
ใส่ ต่ออยู่ค่าอยู่นี่นะ เนี่ยต่ออยู่ค่า เรียบร้อยครับ โอเครู้เรื่องสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวรอชมกันต่อครับฉากหน้าครับ ใครจะเป็นผู้โชคดี ติดตามชมกันตอนต่อไปครับ ตอนนี้รถไถจะลุยแล้ว เจอกันใหม่สวัสดีครับ